ควรจะขยันหารักษาดี มีกัลยาณมิตร และใช้ชีวิตที่พอเพียง ถ้าประกอบด้วยอุบายทั้งสี่ประการนี้ก็จะได้รับประโยชน์ในปัจจุบันทันตา พระโบราณอาจารย์จึงประมวล คัดเลือกเฉพาะอักษรตัวต้นแห่งอุบายทั้งสี่ประการนั้น ย่อให้สั้นว่าอุอากาสะ เรียกว่าเป็นคาถาหัวใจเศรษฐี การที่หนึ่งอุ นั้นได้แก่อุฏฐานสัมปทาคือถึงพร้อมด้วยความขยันหมั่นเพียร แสวงหาโภคทรัพย์ด้วยความขยันไม่ระย่อท้อ แต่บกบั่นฝ่าฟันอุปสรรคเพื่อสั่งสมทรัพย์สมบัติให้เพิ่มทวีคูณ จากน้อยไปมาก เหมือนผึ้งค่อยๆสะสมรวงรัง และน้ำหวานทีละน้อยฉะนั้น อานั้นได้แก่อารักขสัมปทาคือถึงพร้อมด้วยการรักษา หมายถึงได้สมบัติมาแล้ว ก็มีวิธีในการจัดเก็บ พระบรมศาสดาสรรเสริญการรู้จักเก็บทรัพย์เพื่อประโยชน์แก่ตนเป็นส่วนหนึ่ง เพื่อประกอบธุรกิจเป็นทุนรอนเป็นส่วนมาก และบำเพ็ญกุศลเพื่อประโยชน์สาธารณชนเป็นส่วนหนึ่ง นี้เรียกว่ามีอุบายในการทำมาหาเลี้ยงชีพ ตะนั้นได้แก่กัลยาณมิตรคือการรู้จักคบเพื่อนที่ดี ผู้ซึ่งคอยแนะนำประโยชน์ ไม่คบปาปมิตรคือเพื่อนชั่ว เรียกว่ามิตรปฏิรูปคือบุคคลผู้ที่มาในร่างมิตร คิดแต่จะเอาฝ่ายเดียวยอมเสียน้อยเพื่อให้ได้มาก เมื่อมีภัยมาถึงตัวก็ช่วยทำกิจ ของเพื่อนเฉพาะหน้า เพราะเห็นแก่ประโยชน์ สะนั้นได้แก่สมชีวิตาคือรู้จักใช้ชีวิตอย่างสมดุลไม่สุรุ่ยสุร่าย เมื่อสามารถปฏิบัติตามอุบายทั้งสี่ประการนี้ก็จะได้สัมปรายิกัตถะคือประโยชน์ในปัจจุบันขั้นตาเห็น ประการต่อมาเรียกว่าสัมปรายิกัตถะคือประโยชน์ ขั้นละเอียดประณีตขึ้นไปขั้นเลยตาเห็น ซึ่งจะสำเร็จได้ด้วยอุบายทั้งสี่ประการได้แก่ มีศรัทธา มีศีล มีจาคะคือรู้จักเสียสละ และปัญญาพิจารณาถึงเหตุปัจจัยและความพรั่งพร้อม ของเหตุทั้งหลายที่จะทำให้เกิดผลที่ตนต้องการ เมื่อปฏิบัติครบอุบายทั้งสี่ประการนี้ ก็มีหวังได้ว่าจะได้รับประโยชน์ขั้นเลยตาเห็น นี้เป็นประโยชน์สองประการที่พระพุทธศาสนาให้ความสำคัญทั้งโลกนี้และโลกหน้า ในมติของพุทธศาสนานั้นไม่ปฏิเสธ ทรัพย์สมบัติหรือวัตถุสิ่งของ แต่ให้ความสำคัญวัตถุสิ่งของนั้น ในฐานะเป็นบาทฐานคือเป็นเครื่องมือ ที่จะก้าวขึ้นไปสู่ความสุขอันประณีตยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นจึงมีธรรมะหลายประการที่พระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญ ให้บุคคลเป็นผู้ขยันในการทำมาหาเลี้ยงชีพ ให้ร่ำรวยในปัจจุบันทันตาเห็น แต่ไม่ควรนิ่งเฉยดูดายปล่อยธุระ เกียจคร้านเป็นต้น ซึ่งจะเป็นทางแห่งความเสื่อม ประโยชน์ขั้นตาเห็นนั้นได้แก่การมีเงินมีงาน มีสุขภาพที่แข็งแรง มีครอบครัวที่อบอุ่น มีฐานะทางสังคม นับเป็นสิ่งดีงามที่จะต้องขวนขวายให้เกิดในภพปัจจุบันนี้